ช่วงเวลาที่อังกฤษประกาศแยกตัวจากนิกายโรมันคาทอลิก และก้าวสู่ชาติมหาอำนาจในสมัยราชวงศ์ทิวดอร์ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ที่มีผู้นำมาดัดแปลงสร้างเป็นละครและภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง และเมื่อฮิลลารีแมนเทลนักเขียนหญิงชาวอังกฤษนำพล็อตเรื่องนี้มาเขียนเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์
Winner of Man Booker Prize for Fiction is Bring Up the Bodies by Hilary Mantel.
ใน Bring Up the Bodies ทำให้เธอคว้ารางวัลแมนบุ๊กเกอร์ไพรซ์ประจำปีนี้
An historic moment.
และทำสถิติเป็นนักเขียนหญิงและ
Hilary Mantel is the first woman and the first British writer
ชาวอังกฤษคน แรกที่คว้ารางวัล ใหญ่ในวงการวรรณกรรมภาษาอังกฤษเป็นครั้งที่สอง
to have won the Man Booker Prize twice. To meditation
ต่อจากปีเตอร์แครีนักเขียนจากออสเตรเลีย
and democracy.
และ J.M. โคเอซีจากแอฟริกาใต้ที่เคยคว้ารางวัลนี้มาได้2ครั้ง Bring Up the Bodies เป็นตอนที่ 2 ต่อจาก Wolf Hall ที่เคยคว้า Booker Prize เมื่อ 3 ปีก่อน เล่าถึงการเปลี่ยนแปลงของอังกฤษในศตวรรษที่ 16 จากมุมมองของโทมัส ครอมเวลล์ อัครมหาเสนาบดีในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ผู้มีบทบาทสำคัญในราชวงศ์แม้แต่การเลือกคู่ครองให้กับพระราชาอังกฤษ โดยแมนเทลเปลี่ยนภาพลักษณ์ครอมเวลจากขุนนางเจ้าเล่ห์มาเป็นคนที่ใช้ไหวพริบเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง ผลงานเรื่องนี้ทำให้เธอได้รับการยกย่องว่าสามารถนำเรื่องราวความขัดแย้งในอดีต มาเล่าเรื่องเปรียบเทียบกับการเมืองปัจจุบันได้อย่างแยบยลนอกจากเงินรางวัล 2,500,000 บาทแล้ว Bring Up the Bodies ยังได้รับความสนใจส่งให้มียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1 ล้านปอนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้ตีพิมพ์ไปแล้วกว่าแสนฉบับ มากกว่ายอดขายของคู่แข่งรอบสุดท้ายทั้ง 5 เล่มรวมกัน
I didn't publish till my mid-30s, and I've never seen myself in competition
แมนเทลกล่าวว่าไม่เคยคิด ว่าเก่งกาจ กว่าผู้เข้าชิงรายอื่น เพราะหลายคนเป็นนัก เขียนดังตั้งแต่เธอเริ่ม
with those people because they were established when really I was just beginning.
ต้นอาชีพนักเขียนเมื่อวัยเลย 30 ปีมาแล้ว
Life of Pi.
บุกเกอร์ไพรซ์เป็นรางวัลประจำปีที่มอบให้กับนักเขียนในเครือจักรภพอังกฤษ ไอร์แลนด์และซิมบับเว ที่มีผลงานตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ โดยช่วงหลังมักถูกวิจารณ์ว่าเลือกหนังสือที่อ่านง่ายเป็นหลัก จนปีนี้มีการเปลี่ยนแนวทางด้วยการให้หนังสือที่มีความซับซ้อน
Competition.
และคงความน่าสนใจหลังอ่านจบหลายรอบให้เข้า
And this one
ชิงมากขึ้น
has absolutely no cat Two paragraph breaks.
เช่น Umbrella ของ Will Self หนึ่งในตัวเต็งที่เขียนทั้งเล่มโดยไม่มีย่อหน้า
Described by one judge as moving.
We judged six extraordinary pieces of English prose today, and the
โดยปีเตอร์ สล็อตฮาร์ดประธานคณะกรรมการตัดสินกล่าวว่า
prime
บุก เกอร์ไพรซ์ปี
piece of English prose I produced this year was Bring Up the Bodies,
นี้มองข้ามผล งานที่อ่านสนุกเพียงครั้งเดียว แต่ให้ความสำคัญกับหนังสือที่เพิ่มคุณค่าทุกครั้งเมื่อได้กลับไปอ่าน
written by